ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องวินชาแนลครับ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พามาเข้าพิธีบวงสรวงนะครับ องค์ปู่พญานาคศรีสุทโธนาคราชนะครับ ที่อ่างธวัชชัยนะครับ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถือว่าเป็นพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับ
เป็นประธานสิย่างมา
จะมีพิธีบวงสรวงแล้วก็จะมี
ให้เปิดทางเลยครับ
ในการ
ครับ
รำถวายพร้อม รำบวงสรวงพร้อมนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้องค์ปู่พญานาคเพิ่นบ่ให้แดดนะครับ เพิ่นให้ครึ้มเลย พี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าครับ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ช่องวินชาแนลครับ
อย่าปิด
นี่ก็จะเป็นนางรำครับ บรรดานางรำเพิ่นก็กำลังเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพิธีบวงสรวงนะครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้รำ
ก็มีพิธีบวงสรวงแล้วก็มีพิธีรำถวายนะครับผม
นะครับ
พาช่องวินชาแนล พาพี่น้องผู้ที่ติดตามมาเบิ่งบรรยากาศ ณ อ่างธวัชชัยครับ อำเภอธวัชบุรี แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
กว้างๆ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศครับ
เพราะว่า
นี่ครับ
จะมีทั้งพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์
นะครับ วันนี้ก็คนหลายครับพี่น้อง ผู้ที่ศรัทธาต่อองค์ปู่นะครับ สายญาณสายมู
นะครับ
นะครับ
จะได้เดิน
ก็เป็นงานประจำปีนะครับ เป็นพิธีบวงสรวงใหญ่
เปิดทางเลยเพิ่นครับพี่น้อง
นะครับ คนกำลังย่างครับ กำลังจะเข้าสู่พิธีการนะครับ เดี๋ยวจะมีพิธีพลีกรรมบังบวงสรวงนะครับ โดยพ่อพราหมณ์ในพิธีนะครับ
เข้าไป
สำหรับสายญาณ ก็ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ครับ ให้สำเร็จสมปรารถนานำกันครับ
ขอความร่วมมือนะครับ เพราะว่านอกจากท่าน
บรรยากาศครับ
หัวหน้าส่วนราชการจะต้อง
คนก็มาหลาย
แล้วเรายังมีผู้สื่อข่าวที่จะนำ
นะครับ ภาพ เดี๋ยวสิหาหม่องพาพี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งพิธีบวงสรวงนะครับ
นะครับ ไปให้พี่น้อง
คนหลาย คนหลายครับ
ข้างนอกได้เบิ่งนำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่นบอกให้ขยับ ให้ยับออกจัก
โทษนะครับ โทษนะครับ
อย่าว่าเพิ่นเด้อนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยาก
นะครับ นี่ เอาละ ได้หม่องแล้วบัดนี้
ความเป็นระเบียบ
เดี๋ยวเพิ่นก็จะประกอบ
นะครับ ขออนุญาตมา
พิธีอ่านโองการบวงสรวงนะครับ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่อเจ้าภูมิเจ้า
นะครับ
ภูมิเจ้าที่นะครับ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ อ่างธวัชชัยนะครับ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เลยล่ะมื้อนี้นะครับ ก็มีทั้งส่วนราชการนะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ได้มาร่วมพิธีพลีกรรมบังบวงสรวงนะครับ
นะครับ เอาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
นี่คือบรรยากาศนะครับ
เอาลูกเอาหลานมานำ
บรรยากาศพี่น้อง องค์ปู่เพิ่นบ่ให้แดดเด้มื้อนี้นะครับ ทุกเทื่อสองสามมื้อมาหันเอาเด้พี่น้อง มื้อนี้ร่มเย็นครับ ผู้ใดมาร่วมพิธีนี้ถือว่าร่มเย็นเป็นสุขนำกันครับ
เดี๋ยว
องค์ปู่พญานาคศรีสุทโธนาคราชแห่งอ่างธวัชชัยครับ เดี๋ยวรอพิธีเพิ่นบวงสรวงซะก่อนเนาะครับผม พี่น้องเบิ่งนางรำครับ นางรำ 1,000 กว่าคน
ขยับออกครับ
ถอยหลังออก นางรำ 1,000 กว่าคนนะครับพี่น้อง บวงสรวงแล้ว คือก็จะเป็นรำบวงสรวง รำถวายองค์ปู่นะครับ พู้นพานบายศรีเพิ่นครับ
อย่าบังเพิ่นนะครับ
นะครับ เดี๋ยวรอเพิ่นเริ่มพิธีก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับ ตอนนี้
ซ้ำรถ
ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับผม
ที่ตำรวจเพิ่นก็ไปเบิ่งซอยอยู่
อ่างธวัชชัยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ออกจากตัวเมืองร้อยเอ็ดมาก็บ่ไกลนะครับ เส้นร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทองนะครับ ก่อนฮอดสนามบินนะครับ ถ้าออกจากมาจากร้อยเอ็ดก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนผู้ใดมาจากโพนทอง จากทวัดดินแดงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ก่อนเข้าเมืองร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่พิธีการประกอบ
เพราะว่าเราจะมี
พิธีพลีกรรมบังบวงสรวงครับ โดย
พระสงฆ์
คณะพราหมณ์ครับผม
ดำเนิน
สำหรับอ่างเก็บน้ำ
ผู้ที่ประสานเครื่องเสียงครับ เดินมาหา
ธวัชชัยนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลมะอึนะครับ โดยการได้งบมาพัฒนานะครับ ตั้งแต่สมัยท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ ได้งบมาพัฒนา ก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะนี่สร้างแลนด์มาร์คขึ้นมานะครับ
เสียงครับ สักครู่หนึ่งครับ
ก็จะเป็นองค์พญานาคศรีสุทโธนาคราชนะครับ เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเพิ่นก็จะเฮ็ดพื้นที่นี่เป็นแลนด์มาร์คนะครับ แล้วก็พื้นที่สายมูนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างร้อยเอ็ดนะครับ มาไหว้พญานาคอ่างธวัชชัย แล้วก็ไปไหว้พญานาคที่วัดภูมโนรมมุกดาหารนะครับ แล้วก็ไปที่ธาตุพนมต่อนะครับ เส้นทางนี้นะครับ เพิ่นจะให้เป็นแลนด์มาร์คในด้านนี้เลยนะครับผม สำหรับองค์พญานาคศรีสุทโธนาคราชนะครับ ก็ได้รับการปั้นนะครับ โดยอาจารย์ปื๊ดปูนปั้นนะครับ เป็นมือปั้นผู้เดียวกันกับผู้ที่ปั้นพญานาคที่วัดภูมโนรมนะครับ มุกดาหารนะครับ
เอาซอยกันแน่ครับ ซอยกันแน่
นี่ก็จะเป็น
เจ้าหน้าที่หรือ
ประวัติอ่างเก็บน้ำ การพัฒนาพอสังเขปนะครับ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ป๊าด คนนางรำพี่น้อง
ที่ผมได้นำเรียน
ตัวนี้ช่องวินชาแนลนะครับ โดยเฉพาะผู้ไทยเองตัวนี้ก็รู้สึกขนคิงลุกเด้พี่น้อง
ที่เราจะประกอบพิธี
องค์ปู่เพิ่นรับรู้นะครับ เพิ่นบ่ให้ฮ้อนบ่ให้อ้าวนะครับ บรรยากาศบ่มีแดดเลยพี่น้อง
ประธาน
มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขครับ ผู้ใดที่เข้ามาร่วมในพิธีนี้นะครับ เดี๋ยวรอพิธี
รวมทั้งพี่ๆตำรวจ
การทางส่วนกลางนะครับ สำหรับองค์พญานาคศรีสุทโธนาคราชที่อ่างเก็บน้ำ
ชาวร้อยเอ็ด หม่องเที่ยว
ธวัชชัยนะครับ ตอนสร้างแล้วใหม่ๆนะครับ ก็เป็นมีกระแสในช่วงสร้างแล้วใหม่ๆนะครับผม เพราะว่าก็เพิ่นถ่ายกล้องมุมสูงเนาะ <laughs> ก็พี่น้องก็คือจะได้ยินข่าวนะครับ แต่ว่าก็องค์ปู่ก็เปี่ยมไปด้วยความเมตตาต่อพี่ต่อน้องนะครับ ผู้ที่มาไหว้มาขอพรองค์ปู่นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่พิธีพลีกรรมบังบวงสรวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอทางด้านระบบรถเครื่องเสียงซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ทาง
นะครับ
พ่อพราหมณ์ก็พร้อมแล้วนะครับ
ก็ต้อง กับ
องค์พญานาคครับ สีทอง
รองผู้ว่าราชการจังหวัด
งามงามครับ
ที่ท่านเมตตานะครับ ได้
ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็
ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ให้สำเร็จสมปรารถนาเด้อ องค์ปู่สุขอยู่สุขใสนะครับ ให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สำหรับผู้ที่เบิ่งช่องยูทูบวินชาแนลครับ
มาแล้ว โอ้ พ่อใหญ่สลาดเอารถคันใหญ่มาให้ เอาเครื่องเสียงท่าน ขอบคุณท่านดร.ฉลาดขับช่วงไปครับ เอาพี่น้องหลบรถแน่ อันนี้เอาไปใกล้ๆ เอาไป แล่นต่อไปครับ ไปอีกครับ ไปอีก สายไม่สุด เบิ่งเด้อ ข้างหลังมึงรถเด้อ มันสิตีวง เอา เฮายับออก
คนหลายครับ พี่น้อง ยับไปไสก็บ่ได้เลยนะครับ ได้มุมแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
เดี๋ยวรอเข้าสู่พิธีบวงสรวงครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเคลียร์ทางด้านระบบเครื่องเสียงอยู่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่พิธีทางสงฆ์ก่อนนะครับ ตามที่กำหนดการ ตามที่พิธีกรส่วนกลางเพิ่นแจ้งไว้นะครับ แล้วก็จะเข้าสู่พิธีพิธีกรรมบังบวงสรวง พู้นบายศรีพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามเบิ่งทางด้านสื่ออื่นๆนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ว่าจะเป็นเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดแน่ แล้วก็หลายๆเพจนะครับ แล้วก็มีมุมกล้องจากเทิงโดรนแน่นะครับ โอ้ งามเลย นี่ก็จะเป็นหม่องพิธีทางสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเข้าสู่พิธีทางสงฆ์ก่อน ผมคาดว่าน่าจะประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ก่อนนะครับ พอสังเขปแล้วก็เข้าสู่พิธีบวงสรวงเลยนะครับ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพิธีบวงสรวงนะครับ คลิปพิธีบวงสรวงไปติดตามชมที่ช่องยูทูบช่องทิดบ๊อบบี้มือปิดทมิฬต่อกันแล้วกันเนาะ สำหรับช่องวินชาแนลก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับพิธีบวงสรวงองค์พญานาคศรีสุทโธนาคราชแห่งอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ อำเภอธวัชบุรี
นะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องครับ
ผมขออนุญาต
สามารถเดินทางมาเที่ยวกันได้นะครับ
กราบเรียนท่านประธานพร้อมกับ
ตอนนี้เข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อที่ช่องยูทูบทิดบ๊อบบี้มือปิดทมิฬกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ